มาพบกับ ep2 กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมีความรู้อะไรดีๆ เดี๋ยวฝากติดตาม Land4u กันนะคะ วันนี้พี่หนึ่งเป็นหนึ่งเรื่องอสังหานะคะ
และผมหนึ่งฟาสเลนครับ
และเราสองคนวันนี้มาในนามของ Land for You กูรู teedin วันนี้นะคะ
Land for You guru teedin
อันดับแรกเลยสิ่งที่มันจะพูดไม่ได้หรือว่าไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ เรื่องนี้สำคัญมากกับการเลือกซื้อที่ดิน นั่นคือทางสาธารณะค่ะ ทางสาธารณะเนี่ย อันนี้นะคะมันมีข้อยกเว้นหรือข้อกำหนดค่อนข้างเยอะในการเลือกซื้อ ถ้าเราดูไม่เป็นเนี่ยบางทีนะคะ เราอาจจะได้ที่ดินตาบอดก็ได้ งั้นเดี๋ยววันนี้มาฟังเทคนิคกันนะคะว่ามันมีเทคนิคอะไรกันบ้างค่ะ
สำหรับการเลือกที่ดินนะครับ เพื่อจะให้เรามั่นใจว่าที่ดินที่เราซื้อเนี่ยไม่ใช่ที่ดินตาบอด มีทางเข้าออกอย่างถูกต้องแน่นอนนะครับ แนะนำให้ผู้ซื้อนะครับไปลองเช็คระหว่างที่กรมที่ดินดูก่อน ว่าบริเวณทางเข้าหรือทางออกที่ติดกับที่ดินเนี่ยตรงนั้นน่ะเป็นสาธารณะจริงไหมเพราะบางครั้งนะครับที่เรามองว่าเป็นถนนเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ภาระจำยอมก็ได้ ซึ่งวันหน้าวันหลังสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์ตรงนั้นเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ถนนตรงนั้นเป็นสาธารณะไปแล้ว เราก็มั่นใจได้เลยว่าถนนตรงนั้นเนี่ยเราสามารถใช้งานได้ตลอดไปแน่นอนนะครับ
ค่ะ วันนี้พี่หนึ่งมีตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างที่จะแนะนำนะคะ คือเราอะค่ะเลือกแปลงเพื่อให้คุณลูกค้าเนี่ยค่อนข้างเยอะ เราได้เจอกับ อุปสรรคหรือปัญหาบางอย่าง ตัวนี้ค่ะเราถึงเอาข้อตัวนี้ขึ้นมาเพื่อบอกให้กับคุณลูกค้าของเราในการที่จะคัดเลือกแปลงหรือจะเข้าไปหาซื้อที่ดินนะคะ สมมุตินะคะว่าณตอนนี้ค่ะมันมองเห็นอยู่แล้วนะคะว่าที่ดินอันนี้เป็นที่ดิน มีถนนแบบถนนคอนกรีตนั่นเราคิดกันว่ามันคือทางสาธารณะถูกไหมคะแต่มันถูกต้องค่ะ แต่เมื่อเราไปดูที่หน้าโฉนดและบางแปลงนะคะ แปลงเราอยู่ข้างใน หน้าโฉนดจะมีเส้นบางๆนะคะ ที่ขวางไปข้างหน้า นั่นคือไม่ใช่ โฉนดมันจะมีทั้งหมด2โฉนดนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเลยค่ะ ที่คุณลูกค้าแล้วก็ทุกๆคนนะคะ จะต้องดูเลยคือเหมือนที่พี่หนึ่งบอกนะคะว่าต้องไปเช็คระวังนะคะว่าแปลงที่ดินที่เราจะเลือกซื้อมันมีแปลงอื่นคั่นอยู่หรือเปล่า ไม่งั้นเราจะได้ที่ดินตาบอดกันนะคะ ต่อเลยค่ะ
อีกข้อหนึ่งนะครับที่จะละเลยไปไม่ได้ เมื่อไหร่ที่เราไปดูที่ดินในแถบปริมณฑลเนี่ย เรามักจะเจอสิ่งที่เรียกว่าคลองนะครับ เจอคลองอยู่เสมอๆเลย จุดหนึ่งที่สำคัญมากในการเลือกพัฒนาที่ดินเนี่ยเราต้องเช็คด้วยว่าคลองที่ติดอยู่กับที่ดินของเราเนี่ย เป็นลำรางสาธารณะหรือเปล่านะครับ กล้องลองดูทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยครับ ตรงนี้เนี่ยเบื้องต้นเป็นสิ่งที่เราสงสัยอยู่นะครับว่า คลองตัวนี้เนี่ยเป็นคลองที่อยู่ในที่ดินของเราอยู่แล้วหรือว่าเป็นคลองที่ถูกจัดเป็นลำรางสาธารณะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ถ้าคลองตัวนี้เนี่ยจัดเป็นลำรางสาธารณะนั่นแปลว่าเราจะไม่สามารถทำการถมที่ดินตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในข้อพึงระวังเมื่อการที่เราจะทำการพัฒนาที่ดินเช่นเดียวกันนะครับทุกคน
อืมโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาฝากข้อคิดกันนิดนึงนะคะว่าข้อคิดของการเลือกซื้อแปลงที่ดินเนี่ยค่ะที่จะไม่ให้เจอที่ดินตาบอดเนี่ยมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวฝาก พี่โอเคค่ะเดี๋ยวฝากพี่หนึ่งเนี่ยสรุปนิดนึงนะคะเพื่อให้ คนที่ติดตามของเราเนี่ยได้มีความรู้เผื่อเขาไปเลือกซื้อที่ดินเอา ตัวอย่างของเราเนี่ยไปเป็น case study ว่าการจะเลือกซื้อที่ดินยังไงนะคะไม่ให้ติดตาบอดนะคะอะค่ะ
ได้เลยครับอันดับแรกเลยก็คือต้องดูก่อนว่า ถ้าตาเรานะครับลงไปดูที่ดินจริงก่อนแล้วดูซิว่ามีทางเข้าออกที่เป็นถนนเนี่ยชัดเจนไหม
อืม
อันดับต่อมาก็ไปเช็คที่กรมที่ดินเช็คระวางเลยนะครับว่าที่ดินที่เราเล็งไว้อยู่เนี่ย ติดกับถนนที่จัดเป็นถนนสาธารณะอยู่จริงหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่าสิ่งที่เรามองว่าเป็นถนนจริงๆแล้วตัวนั้นเป็นภาระจำยอมเนี่ยในภายภาคหน้าอาจจะมีการรับรองเอกสารสิทธิ์เปลี่ยนแปลงไปก็ได้นะครับทุกคน
อืม
งั้นวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแชร์เทคนิคในการเลือกที่ดินให้ไม่ติดมือนะครับก็คือการระแวดระวังเรื่องของที่ดินตาบอดนั่นเอง นะครับ
อืมค่ะ งั้นตอนนี้แป๊บนึงนะคะ
งั้น ครับ
งั้นตอนนี้ขอฝากนิดนึงนะคะว่า ถ้าคุณผู้ชมที่ชมเราอยู่แล้วเขามีที่ดิน
ครับ
ยังไงต่อดีคะ
อ้าวก็อย่ารอสิครับ โทรเข้ามาหรือทักเรามาในเพจใน Facebook หรือทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ที่ YouTube ก็ได้
อืม
และกลุ่มของเรา Land4u Guru teedin จะไปช่วยคุณพัฒนาที่ดินให้มีคุณค่ามากขึ้นเองครับ
ใช่ค่ะ ถ้าคุณมีที่ดินนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังขายอยู่ เอ๊ะขายมานานแล้วก็ยังขายไม่ออก แต่ต้องการนักพัฒนามืออาชีพและเป็นคนรุ่นใหม่อย่างพวกเรานะคะ ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ เรายินดีนะคะที่จะเข้าไปพัฒนาที่ดินให้แล้วเราก็หรือบางคนอยากได้ความรู้ในการไปพัฒนาติดต่อเราได้เหมือนกันนะคะ เราก็ยินดีเหมือนกันค่ะ ฝากทางช่องทางติดต่อทางเพจ ติดต่อทาง YouTube หรือ TikTok ก็ได้นะคะ วันนี้นะคะมีอะไรที่จะเพิ่มเติมอีกไหมคะ
วันนี้ก็ขอเพิ่มเติมอย่างเดียวว่าโปรดติดตามตอนต่อไปอีกไม่ช้าไม่นานพบกันใหม่ครับ
ใช่ค่ะ โอเค วันนี้บ๊ายบายค่ะ
เชิญครับ